มายความว่ายังไง <chuckles> แสดงว่าคุณพี่ชัด มีซักแห้ง ใช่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  ซักแห้งยังไงมันก็ไม่เสร็จ น้องก้าว เพราะมันไม่มันไม่มีน้ำ ให้ซักแห้งยังไงมันก็ไม่เสร็จ น้องก้าวให้ให้ซักไปเถอะ ซักยังไงก็ไม่เสร็จ เพราะว่าไม่มีน้ำ มันไม่สะอาดแน่นอน <chuckles> <chuckles> ยังไงยังไงก็ต้อง ยังไงยังไงถ้าไม่ไปกระไม่ไม่ไปกระโดด ไม่ไปกระโดดคลอง <chuckles> ก็ต้องก็ต้องรอน้ำน้ำประปามา <chuckles> ต้องซ่อมท่อให้เสร็จ จอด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 ไว้จะเอา จะเอาคืนน้องนุ่งว่าสันว่า <chuckles> จดอ๋อจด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 ไว้จะเอาจะเอาคืนน้องนุ่ง แต่ก้าวซักแห้ง วันเว้นวันเลยนะ อ่ะ จริงเหรอน้องก้าว แต่ไม่แต่แต่มันก็ ก็โอเคอยู่นะ เพราะว่า ถ้าดูอายุอานามแล้วก็ มันก็พอพอวัดพอเหวี่ยงอยู่ แม่นบ่พี่วงมน <chuckles> ลงมาลงมาลงมา อีหลีติพี่สุว่าซั่นว่า เอ้า สิบ่อีหลีได้จั่งใดชัด เธอซักแห้งน่ะเฮ็ดจั่งใดเธอก็บ่แล้ว เอาน้องน้องน้องก้าว ฟันธงมาสิน้องก้าวซักแห้งทำยังไงมันมันก็บ่แล้ว มันจะแล้วได้ยังไงในเมื่อมันไม่มีน้ำ ถ้ามันไม่มีน้ำคราบสกปรกมันก็ไม่ออก เพราะฉะนั้น <chuckles> น้องออน สวัสดีจ้าน้องออนจ๋า <chuckles> ใครว่าล่ะคะ <chuckles> ซักแห้งทุกวัน ล่ะค่ะว่าซั่นว่า <chuckles> พี่สาว morning morning เออเนี่ย อยู่อเมด้วยกันอเมริกาด้วยกันอีกคนนึง morning อีกคนก็เลยแบบ พูดง่ายว่าคนอยู่อเมริกานี่ก็เข้าใจอยู่ว่ามีคนบอกว่าแต่ละรัฐแต่ละรัฐเออเวลามันห่างกันเนาะ งง ทำธุระอะไรส่วนตัว ไม่รู้สิเนาะว่าซั่นว่า ก็นั่นน่ะสิพอเขาพูดกันเรื่องนี้บอกขอจอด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 น่าจะไปทำธุระส่วนตัวพะนะ ฮะ อัน เว้าไปตาเว้าเว้าเว้าไปตาอยากไปเฮ็ดนำแท้ <chuckles> <chuckles> แม่ใบ แอบฟังค่ะ แอบฟังว่าซั่นแม่ใบแม่ใบ ระวังเด้อ เจ้าอย่าไปหาซักแห้งคือเขาเด้อแม่ใบ มันเมื่อยซื่อๆเด้มันบ่แล้วเด้แม่ใบ อย่าไปหา เจ้าไปฟังเด็กน้อย เจ้าอย่าสิไปหา อันเบิ่งกันนะสิอันเด็กน้อยมันพากันเว้าว่าซักแห้งมันอันสิไปซักเบิ่งกันน่ะว่าสิว่าได้ล่ะ อัน แม่ใบได้ยินบ่มันมันบ่แล้วเด้แม่ใบ มันบ่แล้วซักแห้งน่ะ เพราะมันบ่มีน้ำจั่งใดก็บ่มันก็ได้ก็บ่เกลี้ยง นั่นไง ก้าวทันยอมรับมาแล้ว ซักแห้งทุกวันเลยว่าซั่นว่า <chuckles> วันนี้ทานผลไม้เหรอคะจ้ะไอ้เว้าซะง่ายๆว่า คือสิเอาหุ่นเจ้าของลงจักหน่อยแหน่นะ อันอันน้องออนมันรู้สึกว่ามันมันหนักตัวคักโพด แม่ใบก็บอกน้องออน อ่าจ้าลูกจากแม่ใบเนาะค่ะน้องสาวจันแว่นก็หัวหล่อแขววองมาเลยเนาะค่ะเนาะอ่าแม่ morning ค่ะจากน้องออนอ่าน้องก้าวก็ไหว้แล้วก็ให้หัวใจอ่าสีขาวมาเนาะค่ะเนาะอ่าห้าสิบห้าสิบรัฐเวลาต่างกันค่ะพี่สุเนาะเพราะว่าเมื่อเมื่อกี้ก่อนน้องออนจะมาน่ะอ่าน้องสาวเจียนแว่นเนาะเพิ่นมาเพิ่นบอกว่าเที่ยงแล้วว่าซั่นป๊าดห่างกันแต่ว่าบักห้าหกชั่วโมงเลยน้องออน ขนาดประเทศอเมริกาคือกันเดะนี่เนาะแม่ใบก็บอกบ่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 ซักว่าซั่น <laughs> อืมชอบแพ้ค่ะอ่ายอมแพ้ค่ะ คุณพี่ชัดว่าซั่นว่าน้องก้าวบอกอืมน้องก้าววิ่งแล้วน้องก้าววิ่งหนีแล้วอืมน้องออนก็ให้หัวใจพลังบวกมาเนาะค่ะเนาะ